สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ นายกรัฐมนตรีมอบกระทรวงศึกษาธิการปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความรักสามัคคีในชาติ และการดึงเด็กเยาวชนร่วมต่อต้านยาเสพติดค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าซึ่งครั้งนี้สัญจรมาที่กระทรวงศึกษาธิการ ดังนั้นการประชุมหลักในครั้งนี้จึงเป็นเรื่องการศึกษา โดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำในที่ประชุมถึง Zero Dropout ซึ่งเป็นงานนโยบายสำคัญที่จะนำเด็กที่หลุดออกจากระบบกลับสู่ห้องเรียน และการ upskill reskill ให้กับคนทำงาน โดยเฉพาะการสร้างความร่วมมือกับบริษัทเอกชนในการ upskill นักศึกษา อีกทั้งยังเน้นย้ำเรื่องยาเสพติดและงานด้านความมั่นคงค่ะ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการโดยนายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการในฐานะตัวแทนกระทรวงศึกษาธิการได้รายงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดในส่วนที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการเช่น การรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนในสังกัดรู้โทษภัยของยาเสพติด สถานศึกษาแต่ละแห่งจัดกิจกรรมปลุกจิตสำนึกต้านภัยยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นเป็นต้น ในส่วนปัญหาเด็กหลุดระบบการศึกษาหรือ Zero Dropout ซึ่งจะต้องดำเนินการหยุดเด็กหลุดระบบการศึกษาให้เป็นศูนย์นั้น กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.เข้าไปสำรวจเด็กที่ตกหล่นจากระบบการศึกษา เพื่อนำเด็กเหล่านั้นเข้าสู่ระบบการศึกษา ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ในการแก้ไขปัญหานี้ร่วมกัน นอกจากนี้ยังรายงานเรื่องการสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสถาบันชาติบ้านเมืองต่อที่ประชุม ซึ่งนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการที่อยากปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความรักสามัคคีในชาติ และการดึงเด็กเยาวชนร่วมต่อต้านยาเสพติด โดยอยากให้มีการจัดทำคำปฏิญาณให้เด็กทุกโรงเรียนได้ปฏิบัติ เพื่อให้เด็กไทยรู้สึกได้ว่าต้องมีการต่อต้านเรื่องยาเสพติดอย่างจริงจัง ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาเพราะอยากให้เด็กมีจิตสำนึกและตระหนักถึงโทษภัยยาเสพติด อีกทั้งรายงานที่ประชุมรับทราบถึงการประกาศวิสัยทัศน์ Thailand Vision Ignite Thailand จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่งของนายกรัฐมนตรีนั้น ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้รายงานให้ที่ประชุมรับทราบว่าจะเดินหน้าตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีด้วยการผลิตและพัฒนากำลังคนโดยมีการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหลักสูตรและการฝึกอบรมทักษะอาชีพค่ะ